Protect Critical Real Time แอปพลิเคชันแบบ Real Time เป็นแอปพลิเคชันโปรแกรมที่ทำงานภายใต้กรอบเวลาที่ผู้ใช้งานเนี่ยจะรู้สึกถึงการเกิดปัญหา หากมีค่าหน่วงเวลาเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพการใช้งาน เนื่องจากแอปพลิเคชันแบบ Real Time นี้มีความอ่อนไหวต่อค่าหน่วงเวลาที่เพิ่มมากขึ้น การป้องกันและรักษาประสิทธิภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญ ตัวอย่างเช่น การเพิ่มขึ้นของค่าหน่วงเวลาสำหรับแอปพลิเคชันประเภท Voice จะส่งผลให้สัญญาณเกิดสะดุด หรือขาดหายเป็นบางช่วง หรือจับใจความได้ยาก ในสถานการณ์ที่อาจไม่สามารถควบคุมการไหลของการจราจรไปยังเส้นทางที่ดีกว่าได้ เช่น การใช้งานมีเพียงเส้นทางเดียว หรือหลายเส้นทางที่มีปัญหาในเวลาเดียวกัน เทคโนโลยี DMPO สามารถทำการแก้ไขข้อผิดพลาดได้ในช่วงที่ WAN Link มีปัญหา ประเภทของการแก้ไขข้อผิดพลาดที่นำมาใช้ขึ้นอยู่กับประเภทของแอปพลิเคชัน และประเภทของข้อผิดพลาด แอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการไหลของข้อมูลแบบ Real Time อย่างเช่น Voice และวิดีโอ สามารถใช้ประโยชน์จาก Forward Error Correction หรือระบบแก้ไขข้อผิดพลาด เมื่อใดที่แพ็กเกจเกิดสูญหาย DMPO เนี่ยจะดำเนินการใช้งาน FEC โดยอัตโนมัติในเส้นทางเดียว หรือลิงก์เดียว หรือหลาย ๆ ลิงก์ แต่หากมีหลายลิงก์ไว้ใช้งาน DMPO เนี่ยจะเลือกลิงก์ที่ดีที่สุดไม่เกิน 2 ลิงก์ในช่วงเวลาที่กำหนดสำหรับ FEC แพ็กเกจที่ซ้ำกันจะถูกละทิ้ง และแพ็กเกจที่ไม่อยู่ในลำดับจะถูกจัดลำดับใหม่ที่ด้านปลาย ซึ่งเป็นเครื่องรับก่อนที่จะส่งไปยังปลายทางสุดท้าย เรามาดูว่า VMware SD-WAN จะสามารถปกป้อง Real Time Application ที่สำคัญในช่วงที่ประสิทธิภาพของเส้นทางเชื่อมต่อหรือลิงก์ลดลง ในการทดสอบต่อไปนี้จะเป็นการใช้เส้นทาง 2 เส้นทางเท่าที่มีอยู่ เรามาคลิกที่หัวข้อ Monitor แล้วก็เลือก Edge แล้วก็เลือกหัวข้อ Config this Edge จากนั้นก็มาสร้าง New Rule ให้ตั้งชื่อของ Rule และในที่นี้เนี่ยสมมุติว่าชื่อ Voice มาที่ Define แล้วเลือก Real Time Protocol ภายใต้หัวข้อหลักก็คือ Action ให้คงหัวข้อ Priority มีสถานะเป็น High ส่วน Network Service ให้คงไว้เป็น Multipath เนื่องจากการทดสอบนี้เราจะใช้ 2 เส้นทาง ในหัวข้อ Link Steering ให้กำหนดเป็น Auto ส่วน Service Class ก็ให้เป็น Real Time จากนั้นก็คลิกโอเคเพื่อตกลงสำหรับข้อมูลที่เรากำหนดเอาไว้ ตรงหน้าจอ Branch นี้ให้คลิก Save Change มาที่ Edge อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เลือกแท็บที่ชื่อว่า Transport จากนั้นก็ให้คลิกตรง Start Live Monitoring แล้วตามด้วยการติ๊กที่หัวข้อ Show TCP UDP Detail หลังจากนั้นก็จะมีการแสดงให้เห็นเป็น 2 คอลัมน์ ได้แก่ MPLS และ NCOP ในการทดสอบนี้เนี่ยจะลองทดสอบการเชื่อมต่อเพียงเส้นเดียวก่อน โดยจะมีการโทรด้วย Voice ผ่านเน็ตเพียงเส้นเดียว จากนั้นจะใช้ WAN Emulator เพื่อป้อนแพ็กเกจเข้าสู่เส้นทาง เพื่อให้เกิด Packet Loss แล้วเราก็จะมามอนิเตอร์ดูว่าขณะนี้เนี่ยสถานะ Packet Loss สถานะการจราจรบนเครือข่าย รวมทั้งคุณภาพของการใช้ Voice เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้กำลังสื่อสารด้วย Voice อยู่ จะเห็นว่าปริมาณกระแสการจราจรเนี่ยอยู่ที่ 140.90 กิโลบิต per second และคุณภาพของเสียงเนี่ยยังดีอยู่ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ WAN Emulator เพื่อสร้าง packet เพื่อให้เกิดเครือข่ายแออัด แล้วก็สร้าง packet loss ขึ้น หลังจากที่ได้ยิง packet เพิ่มเข้าไปในเส้นทางแล้ว เราก็จะเห็นว่าปริมาณกระแสการจราจรนั้นเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ซึ่งในที่นี้เราก็จะเห็นว่ามีขนาด 142.88 กิโลบิต per second ปริมาณ packet ที่อัดฉีดเข้าไปเพื่อสร้าง packet loss อยู่ที่ 15%ในขณะเดียวกัน FEC จะทำงานเพื่อแก้ไขการลดทอนประสิทธิภาพของการเชื่อมต่อ โดยกระตุ้นการทำงานของ Jitter Buffer ซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยการสื่อสารผ่าน Voice ยังเป็นปกติสัญญาณดีฟังชัดเจน แม้ว่าในกราฟจะแสดงให้เห็นการเพิ่มขึ้นของ packet อีกเท่าตัวก็ตาม เรามาที่ QoE tab แล้วเลือก Traffic Type ให้เป็น Voice แล้วให้สังเกตดูแถบสีแดง ซึ่งอุปกรณ์ตรวจจับพบว่าเกิดการ loss ลองเอา cursor เนี่ยของเมาส์เนี่ยไปวางดูก็จะเห็นว่ามีการแสดงถึงปริมาณ packet loss สูงถึง 3.13% ซึ่งถือว่าเป็นสถานะวิกฤต และจะเห็นว่าอุปกรณ์ Edge นั้นได้ทำการเปิดใช้งาน FEC เพื่อบรรเทาสถานการณ์นี้ จากหน้าจอนี้เราจะเห็นว่าคุณภาพการเชื่อมต่อไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากว่าเราได้ทำการสร้าง Packet Loss ขึ้น กลับมาที่ Transport เพื่อดูปริมาณกระแสการจราจร จะพบว่าปริมาณของกระแสจราจรในปัจจุบันนั้นยังคับคั่ง ปริมาณ packet จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่าง 140 ถึง 160 kbit per second ในบางครั้ง ถึงแม้ว่าการจราจรกับคับคั่งขนาดนี้เนี่ยคุณภาพของ Voice นั้นก็ยังดีอยู่ โลกเปลี่ยนอย่ามัวช้า เพราะต่อให้แค่ครึ่งก้าวก็หมายถึงโดนแซงหน้าแล้ว ต้องเหนือกว่าเร็วกว่าด้วย VMware SD-WAN